บอร์ด EV นะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดการใช้ EV ในวาระเร่งด่วนนับตั้งแต่ปีนี้นะครับ 2565 ไปจนถึง 2568
ครับ
นะครับ 4 ปีเนี่ยครับมีการลดภาษีนำเข้าลดภาษีสรรพสามิต
ใช่ฮะ
นะครับแล้วก็มีเรื่องเงื่อนไขของต้องให้ผู้ประกอบการมีแผนประกอบคืนในประเทศด้วยถ้าใครจะเข้ามาตรการนี้ฮือฮามากนะครับข่าวตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาเรื่องของการลดภาษีนำเข้า
ใช่
EV 40%
ครับ
นะครับก็จริงๆ website ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศของกระทรวงการคลังเนี่ยในคืนวันที่3นะและข่าวก็มาเล่นกันตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมเป็นต้นมาเรื่องของการลดภาษีสรรพสามิต EV ย้ำแบบนี้กับคุณผู้ชมอีกทีไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่อยู่ดีๆเขาจะมาประกาศลดภาษี 40% ให้ EV
ครับ
นะครับรุ่นนู้นรุ่นนี้ใครจะซื้อเทสลาใครจะซื้อ BM สอบถามกันมาว่า จะได้ลดภาษีส่วนนี้หรือเปล่า
ครับผม
มันคือเรื่องเดิมที่เราคุยไว้ตั้งแต่ต้นปีนะพี่อ้วน
ใช่ครับก็เป็นเรื่องเดิมนะครับเขากำหนดเอาไว้แล้วเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับช่วงต้นปีที่ผ่านมาที่เราคุยกันก็คือว่าอย่างหนึ่งที่เรารอคือว่าการประกาศใช้อย่างเป็นทางการนะครับซึ่งก็คืออย่างที่คุณโก้ว่ามาคือประกาศเมื่อคืนวันที่3ที่ผ่านมาอันนั้นคือเป็นการบอกว่าเริ่มใช้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับแต่ในแง่ของรายละเอียดต่างๆเนี่ยยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม
ครับก็คือบอร์ด EV นะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดการใช้ EV ในวาระเร่งด่วนนับตั้งแต่ปีนี้นะครับ 2565 ไปจนถึง 2568
ครับ
นะครับ 4 ปีเนี่ยครับมีการลดภาษีนำเข้าลดภาษีสรรพสามิต
ใช่ฮะ
นะครับแล้วก็มีเรื่องเงื่อนไขของต้องให้ผู้ประกอบการมีแผนประกอบคืนในประเทศด้วยถ้าใครจะเข้ามาตรการนี้รายละเอียดเนี่ยครับเดี๋ยวดูชาร์ตกันหน่อยนะฮะที่เราเกริ่นมาตั้งนานแล้วว่ามาตรการเนี่ยเขาแบ่งเป็น
ใช่
EV ราคาต่ำกว่า2ล้านแล้วก็ EV ราคาเกิน2ล้าน
ครับ
นะครับก็ถ้า EV ราคาต่ำกว่า2ล้านบาท นะครับแบตเตอรี่ต้องมีความจุเกิน30กิโลวัตต์อาวขึ้นไปนี่นะครับ ถ้าเข้ามาตรการนี้ค่ายรถไหนที่เข้ามาตรการนี้นี่แหละถ้าคุณเป็นรถนำเข้า คุณได้ลดภาษีนำเข้าสูงสุด
ครับ
40% หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า เกาหลีเสียภาษีนำเข้า 40% เข้ามาตรการนี้ 0% เลย
ใช่ครับ
ญี่ปุ่นเสียภาษีนำเข้า 20% มาตรการนี้ 0% เลยนะครับถ้าเบนซ์
ใช่ครับ
BM ทำราคาต่ำกว่า2ล้านบาทจากเคยเสีย
ครับ
80% ก็เหลือ 40% แต่บังเอิญเบนซ์
ใช่ฮะ
BM อะไรพวกนี้ราคาส่วนมากเกิน2ล้านไป
ใช่ฮะ
ทั้งนั้นนะครับนี่มาตรการคร่าวๆนะครับได้รับเงินสนับสนุน 150,000 บาทต่อคันภาษีสรรพสามิตจาก 8 เหลือ 2% นี่เรื่องเดิมทั้งนั้น
ครับผม
เรื่องเดิมที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมามีประกาศของราชกิจจานุเบกษาว่าจะลดภาษีนำเข้า EV
ครับ
สูงสุด 40% ก็คืออันนี้แหละ
ครับผม ใช่ฮะ
นะครับแล้วก็มา effective เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ
อือฮึครับก็จริงๆก็คือในแง่ของการส่งเสริมเนี่ยมันต้องแบ่งเป็น3ส่วนนะก็คืออันนี้คือภาษีนำเข้าศุลกากรนะครับอีกอย่างนึงคือภาษีสรรพสามิตและอีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการสนับสนุนเป็นเงินสดคันละ 70,000 บาทหรือว่า 150,000 บาทก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าอย่างที่คุณโก้ว่ามาเนี่ยฮะไอ้ลด 40% เนี่ยก็คือว่าต้องเป็นรถที่ราคาไม่เกิน2ล้านบาทแต่ว่าถ้าเกิน2ล้านบาทเนี่ยครับจะลดสูงสุด 20%
ครับ
นะครับ 20% สมมติว่าถ้ารถจากเกาหลีปัจจุบันนี้เสียอยู่ 40% ถ้าเอาเข้ามาราคาเกิน2ล้านบาทเนี่ยนะฮะก็ยังต้องเสียภาษีนำเข้าอยู่ 20%
ครับ
จะมีประเทศเดียวนะครับที่เราดูกันในตอนนี้คือญี่ปุ่น
ครับ
จะไม่ถึง2ล้านหรือว่าเกิน2ล้านเนี่ยภาษีนำเข้าจะ 0% ทั้งหมดเพราะว่าปัจจุบันนี้มีข้อตกลงเรื่อง JTEPA นะฮะเสียภาษีอยู่แค่ 20% เท่านั้นเพราะนั้นจะลด 20% หรือว่าลด 40% หมายความว่ารถนำเข้าจากญี่ปุ่นจะเป็น 0% ทั้งหมดครับ
ก็เอาง่ายๆพยายามปรับภาษี 0% ให้ไปสู้กับจีนได้เพราะจีนก็ถือกฎหมายอีกฉบับหนึ่ง
ครับ ครับ
เรื่อง FTA จีนอาเซียนเรื่อง EV
ใช่ครับ
คือจีนเนี่ย 0% อยู่แล้วอย่างที่เราเข้าใจนะครับ
ครับ
นโยบายใหม่มาเนี่ยเหมือนปรับพื้น
อือฮึ
นะครับให้ไปสู้กับรถ EV นำเข้า
ครับ
จากจีนได้
ครับผม
นะครับอันนี้เป็น step ปกตินะครับแต่ย้ำอีกทีคุณผู้ชมใครจะเข้ามาตรการนี้ใครจะรับเงิน
ใช่ฮะ
150,000 บาทใครจะรับส่วนลดภาษีสรรพสามิตภาษีนำเข้า
ครับ
คุณต้องมีแผนประกอบในประเทศคืนตั้งแต่ปี 2567 2568 นะครับอัตราส่วนคันต่อคันด้วยนะครับ
ครับ อือฮึ
นำเข้ามาคันหนึ่งประกอบคืนคันหนึ่ง
ครับ
ถ้าประกอบช้าไปเป็นปี 2568 นำเข้าคันหนึ่งต้องประกอบคืนคันครึ่ง
ใช่ฮะ
นะครับ 1.5 เท่าว่ากันอย่างนั้นนะครับใครจะรับเงิน
ครับ
ส่วนนี้เข้ามาตรการนี้คุณต้องมีแผนประกอบรถในประเทศซึ่งเราพยายามนำเสนอหลายครั้งแล้วว่า
ใช่ฮะ
อย่างเบนซ์มีแต่เบนซ์ราคาสูงก็เดี๋ยวไปดูอีกกรอบหนึ่งนะฮะ
ครับผม อ่าฮะ ครับ
อย่าง BMW ตอนนี้เขาบอกยังไม่มีแผน
อือฮึ
นะ Volvo ยังไม่มีแผนนำเข้าจากจีนทั้งนั้นเทสลายังไม่มาเลยนะฮะยังไม่มีแผนยังไม่มีอะไรทั้งนั้น
ครับ อือฮึ ครับ
ฉะนั้นไอ้รถพวกนี้ ไม่ได้เงื่อนไขอะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็ไปได้สิทธิ์ตามที่เขาได้นะครับนำเข้าจากจีนก็ภาษีนำเข้า
ครับ ครับผม
0% นำเข้ามาแล้วก็เสียภาษีสรรพสามิต 8% ปกติครับ
ครับอือฮึ
สงวนสิทธิ์เอาไว้ให้ค่ายรถที่เขาเซ็น MOU กับสรรพสามิต
ครับ
นะครับคุยกับรัฐบาลแล้วมีแผนประกอบในประเทศชัวร์ๆแล้วนะครับ 3 ค่ายเซ็นแล้ว Great Wall MG แล้วก็ Toyota พี่อ้วน
ใช่ครับผมอันนี้ก็เป็นสำคัญที่นำร่องนะครับอาจจะว่าล่าสุดนี่ในกรณีการไปรถโชว์ของภาครัฐของเราที่ญี่ปุ่นนะครับตามข่าวออกมานะครับจากภาครัฐของเราเนี่ยบอกว่าค่ายญี่ปุ่นก็สนใจที่จะตามมาแต่ว่าคงจะหลังจากนี้นะฮะดูจากตามเนื้อข่าวเนี่ยเขาพูดชัดเจนเหมือนกันนะ ก็อาจจะชัดเจนเหมือนคล้ายๆที่เราคุยกันหลายครั้งนะครับบางบริษัทก็บอกว่า มาแน่แต่ต้องรอผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมเวลาที่เหมาะสมซึ่งไอ้ตรงนี้แหละจะอยู่ที่เมื่อไหร่ไม่ทราบนะครับ
ครับ
แต่พูดถึงเรื่องนี้นิดหนึ่งครับเรื่องของการลดภาษีต่างๆนะครับมันต้องแยกเป็น2ส่วนนะอย่างเช่นเรื่องการลดภาษีนำเข้าเนี่ยอย่างที่คุณโก้ว่ามาว่าต้องผลิตคืนปี 2567 2568 หมายความว่าภาษีนำเข้าเนี่ยจะลดให้จนถึงสิ้นปีหน้าเท่านั้น
ครับ
สิ้นปี 2566
ใช่สิเพราะว่าปี67แล้วก็68 คุณต้องเริ่มประกอบคืนแล้วประกอบในประเทศก็ไม่มีภาษีนำเข้าอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าในส่วนของการลดภาษีสรรพสามิตจาก 8% เหลือ 2% กับเงินอุดหนุนคันละ 70,000 บาทกับคันละ 150,000 บาทเนี่ย
เดี๋ยว 70,000 ย้ำอีกทีนะถ้า
ครับ
70,000 เนี่ยแบตเตอรี่คุณต้องต่ำกว่า30กิโลวัตต์
ใช่ครับ
นะก็วิ่งระยะทางได้ใกล้ๆนะ EV คันเล็กๆแต่ถ้าแบตเตอรี่คุณเกิน30กิโลวัตต์อาวเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ อือฮึ ครับ
ก็ 150,000 ยังไงต่อฮะ
ใช่ฮะซึ่งตรงนี้นะครับการลดภาษีตรงนี้แล้วก็เงินสนับสนุนนะฮะจะไปจนถึงสิ้นปี 2568 แยก2ส่วนถ้าภาษีนำเข้าสิ้นสุดแค่ปีหน้า
ให้ยาวเลย
2566 แต่เงินอุดหนุนรายคันกับภาษีสรรพสามิตถึงสิ้นปี 2568 ครับ
ภาษีสรรพสามิตก็มีส่วนสำคัญกับการกำหนดราคาขาย
ใช่
คุณได้ดอกแรกไปแล้วเรื่องการลดภาษีนำเข้าจากค่ายญี่ปุ่นนะครับเอาว่ากันง่ายๆอย่าง Toyota bZ4X ที่จะเปิดตัวปลายปีนี้
ครับ
นะครับจากที่ต้องเสียภาษีนำเข้า 20% ก็เป็นศูนย์
ใช่
อันนี้สู้จีนได้แล้วก็มีโครงการจะประกอบคืนในประเทศอีกนะครับก็ภาษีสรรพสามิต จาก 8 ก็เหลือ 2 ลดไป
อือฮึ
6% แล้วก็มาดูกันอีกทีว่าที่ประกาศ ของกระทรวงการคลังล่าสุดนะครับ
ครับ
ประกาศเฉพาะในส่วนของภาษีอากรศุลกากรภาษีนำเข้าว่ากันง่ายๆประกาศแต่เฉพาะ ภาษีนำเข้าแต่ในส่วนประกาศที่เกี่ยวกับภาษีสรรพสามิตยังไม่ออกมานะฮะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ต้องรอประกาศเป็นกฎกระทรวงนะครับ
ครับ
สรรพสามิตชงไปนะครับจาก8เหลือ2เนี่ยเดี๋ยวรออีกประกาศหนึ่งเดี๋ยวรออีกประกาศหนึ่งครับฉะนั้น
ครับผม
ตอนนี้ค่ายจีนที่ภาษีเป็นศูนย์อยู่แล้ว
ครับ
นะค่ายจีน Great Wall MG ยังไงก็เสียภาษีนำเข้าเป็นศูนย์อยู่แล้วประกาศของกระทรวงการคลังล่าสุดนี้ไม่มีผลนะฮะ
อือฮึ ก็ยังไม่มีผลใช่
เขาต้องรอตัวประกาศของภาษีสรรพสามิต
ใช่ ครับผมซึ่งก็เหมือนกับที่ทางผู้บริหารของฝั่งค่ายจีนเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะครับว่าบางอย่างเนี่ยเขายังไม่สามารถกำหนดหรือว่าส่งมอบรถให้ลูกค้าได้ในช่วงเวลานี้ง่ายๆอย่างเช่น MG นะพูดมาชัดเจนว่าเขาจะต้องรอให้ภาครัฐประกาศอย่างเป็นทางการก่อนเรื่องของการลดภาษีสรรพสามิตเพราะฉะนั้นลูกค้าที่จองรถในช่วงนี้นะครับก็ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับต้องรอกันอีกสักพักหนึ่งนะฮะครับ
ครับ คือใครจะรับรถได้ ก็รับ
ครับ
แต่ไม่ได้มีส่วนของภาษีสรรพสามิต
ถูกต้อง
นะฮะแต่ถ้าคุณรอหน่อยรอประกาศ
ครับผม
คุณก็จะได้ส่วนลดเต็มขั้นเลย
อ่าฮะ
นะถ้า MG ก็คันละ 200,000 กว่าบาท
ครับ
นะก็ง่ายๆว่าประกาศเรื่องของภาษีนำเข้าที่ลดลงสูงสุดสำหรับ EV ประกาศแล้ว
ประกาศแล้ว
แต่ต้องรออีกประกาศหนึ่งของกรมสรรพสามิต
ครับ
รอประกาศเป็นกฎกระทรวงมาที่จะลดภาษีจาก 8 เหลือ 2 ย้ำอีกทีว่าทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ค่ายรถต้องเซ็น MOU กับกรมสรรพสามิต
อือฮึครับผม
นะครับแล้วก็มีแผนประกอบคืนในประเทศตั้งแต่ปี 2567 แล้วก็ปี 2568
ครับผมก็หมายความว่าถ้าปี 2567 ก็คือว่าถ้าประกอบได้ทันก็1ต่อ1นำเข้ามา100คัน1,000คันก็ประกอบอย่างต่ำ100คัน1,000คันแต่ว่าถ้าไม่ทันจริงๆไปเริ่มปี
ครับ
2568 เนี่ยก็เป็น 1.5 เท่าถ้าเอาเข้ามา1,000คันก็ต้องประกอบคืนอย่างน้อย 1,500 คัน
ครับแล้วเมื่อสักครู่ที่พี่อ้วนบอกว่าท่านสุพัฒนพงศ์
นะครับ ครับ
ประธานบอร์ด EV ไปรถโชว์ที่ญี่ปุ่นนะครับช่วงนี้เรามีความสัมพันธ์อันดีกับญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม
ตัวท่านนายกญี่ปุ่นก็มาเยือนไทย
ครับ
นะครับคุยกันเรื่องเงินกู้อะไรก็ว่าไปแต่แน่นอนล่ะโปรเจกต์หลักๆก็มีเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ซึ่งถือเป็นโอ้โหอุตสาหกรรมหลักอุตสาหกรรมใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทยที่ค่ายญี่ปุ่นลงทุนกันเยอะครับแล้วระยะหลังปีนี้ทำไมญี่ปุ่นต้องขยับอ่ะพี่อ้วน
ครับ อ่ะฮะ
เพราะจีนเนี่ยปีนี้จะปูพรมเข้ามา
ครับ
อีกเพียบเลยครับทั้งนำเข้าทั้งประกอบในประเทศ
อือฮึ ครับ
ญี่ปุ่นบอกแบบนี้มันต้องมาขันเกลียวขันน็อตเชื่อมความสัมพันธ์กันหน่อยละนะครับ
ครับผม
จะเรื่องเงินกู้อะไรที่ให้มาก็ดีนะครับแต่คุณต้องดูแล ผู้ประกอบการ ในประเทศฉันด้วยนะครับ
อือฮึครับผม
และอย่างพี่ใหญ่โตโยต้าเนี่ยถือเป็นผู้นำนะครับ
อือฮึ
ในการจะมุ่งไปทางไหนจะทำทิศทางอะไรแล้วโตโยต้าก็ชัดเจนว่าปลายปีนี้จะนำเข้าตัว EV BC4X มาทำตลาดแล้วก็จะประกอบคืน ตามแผนตั้งแต่ปี 2567 2568 เป็นต้นไป
ครับผม
นะครับแล้วปีนี้โตโยต้าก็จะฉลองครบรอบการดำเนินธุรกิจครบ 60 ปีในเมืองไทยด้วยนะครับพี่อ้วน
ใช่ครับก็อยู่มาตั้งแต่ปี 2505 นะครับอาจจะพูดถึง EV ของ Toyota นิดหนึ่งผมสนใจคำพูดของท่านประธานจริงๆคือตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับเขาบอกว่า ในไทยเนี่ยเขาต้องการที่จะเป็นผู้นำทั้งเรื่องของการตลาดการผลิต XEV นะ ท่านประธานท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ใช้คำว่า XEV
มี X ข้างหน้า
มี XEV นะฮะแล้วก็พูดชัดเจนว่ามันก็จะมีทั้ง Hybrid Plug-in Hybrid และยังพูดถึงว่า Fuel Cell ด้วยหรือว่าเซลล์พลังงานนะครับอันนี้พูดในงานที่จะแถลงข่าว 60 ปีนะครับอันนี้
อันนี้ท่านยามาชิตะประธาน TMT
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นะตัวในรูปนี้เป็นท่านประธานอากิโอโตโยดะประธาน
อ่าฮะ
TMC
ใช่ครับ
นะครับแล้วปีนี้โตโยต้ามี
อ่ะแล้ว ครับ
plan อะไรบ้างฮะฉลอง 60 ปี
ก็แน่นอน60 ปีโตโยต้าบอกว่าต้องมีงานใหญ่กันสักนิดหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆในแง่ของตัวสินค้าเนี่ยนะฮะก็คือว่าจะมีรถรุ่นพิเศษฉลอง 60 ปีก็เล่นกันเลข 6 นะฮะก็จะมีทั้งหมด 6 รุ่น 6,000 คันหมายถึงว่าเป็น Limited Edition ผลิตจำนวนจำกัดนะครับทั้งหมด 6,000 คันนะครับก็จะเปิดตัวเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป
ครับ
นะครับอันนี้ก็ จะมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษอะไรอีกหลายๆอย่างก็ไปไล่ดูกันหลังจากนี้นะครับผม
ก็มีพวกอะไรยาริสโตโยต้าโคโรล่าครอส
ครับ ครับ
PPV Fortuner อะไรพวกนี้นะครับรวม 6รุ่นแล้วก็ทั้ง6รุ่นเนี่ยผลิตจำกัด
ใช่ครับผม
6,000 คันเป็นรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ60ปี
ใช่ครับ
ของ Toyota ในการดำเนินธุรกิจในเมืองไทยนะครับปลายปีนี้สนุกสนานแน่นอนนะครับสำหรับ Toyota กับการเปิดตลาด EV แล้วปีนี้เป็นปีที่60 นะครับของการฉลองการดำเนินธุรกิจในไทยได้เห็นความเคลื่อนไหว
ใช่
movement ต่างๆ Product ใหม่ๆของ Toyota แน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
และเรื่อง EV ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปวันนี้ช่วงสุดท้ายครับผมพี่อ้วนและทีมงานฐานทอล์กลาไปก่อนสวัสดีครับ